บ่อาจหามมาจันลวงทางใจไว้ทางในมันสุ่มแม่นไฟหูพอตอนท่านใดตอนท่านใดบ่มีเมียทั้งพี
มีความรู้สึกว่าพี่น้องซอยผมมาตลอดอยู่แล้ว จัดไลฟ์สดทุกครั้งพี่น้องก็ให้ความอบอุ่นกับผมมาตลอดนะครับ
สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอลำมาฝากทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับแอดมินจะหยิบหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยนะครับขึ้นมาพูด ให้กับแฟนคลับหมอลำนะครับได้รู้กันในแง่ในมุมมองของการพัฒนาหมอลำใจเกินร้อยนะครับ สิ่งที่แอดมินจะหยิบประเด็นวันนี้ก็คือในเรื่องของ ใจเกินร้อยบอยศิริชัยที่สามารถนะครับเบียดกระแสวงใหญ่ๆนะครับในอดีต นะครับ ให้หลีกทางให้ใจเกินร้อยได้ จากกระแส โซเชียลนะครับจากการทำงาน ที่รวดเร็วนะครับที่ active เป็นการตัดสินใจหลายๆด้านนะครับของบอย ที่สามารถดึงเอาแฟนคลับหมอลำนะครับคนที่ชื่นชอบหมอลำนะครับให้มาติดตามให้มาชื่นชอบให้มาสนับสนุนหมอลำใจเกินร้อยได้นะครับยิ่งในช่วงของยุคโควิด แต่บอยสามารถที่จะอยู่ได้นะครับสามารถที่จะสร้างกระแส สามารถที่จะสร้างรายได้นะครับให้กับตัวเองให้กับวงให้กับ ทีมงานในหมอลำใจเกินร้อย
บอยศิริชัยออนทัวร์กรุงเทพรอบนี้ 4 ทุ่มประกาศออกไม่ขออนุญาตปรับสคริปต์ด้วยครับ ตัดตลกออก เลิศ4 ทุ่มมายืนเรียงหน้ากระดานเตยตั้งแต่4 ทุ่มฮอดเที่ยงคืน10 10 10
สิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นปัจจัยให้กับบอยศิริชัยนะครับนำหมอลำใจเกินร้อยนะครับแซงขึ้นมาแซงเบียดวงใหญ่ๆนะครับขึ้นมาได้นั่นก็คือโซเชียลนะครับ บอยเป็นคนที่ active เป็นคนที่เล่นโซเชียลนะครับเป็นคนที่ติดตามโซเชียลดังนั้นการที่บอยรู้ทันเหตุการณ์นะครับ รู้ทันว่ากระแส แบบไหนมากระแสแบบไหนไม่มารูปแบบไหนที่จะถูกใจแฟนคลับ บอยก็พยายามที่จะปรับนะครับพยายามที่จะปรับและการบริหารงานอีกสิ่งหนึ่งนั่นก็คือบอย เป็นเจ้าของวง บอยสามารถที่จะตัดสินใจได้หนึ่งเดียวนะครับในเรื่องต่างๆและก็ต้องขอบคุณไปทางทีมงานนี่ทีมงานที่มีคุณภาพนะครับที่อยู่กับบอยเมื่อบอยปรับสคริปต์นะครับหรือบอยปรับการแสดงต่างๆ ทีมในวงสามารถที่จะ ทำผลงานออกมาได้นั่นก็คือเป็นสิ่งที่ดีเป็นปัจจัยที่ดีของบอยนะครับที่ทำให้หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยยังอยู่ใน เส้นทางของวงการหมอลำได้บางวงนะครับก็ ถือว่าไม่มีกระแส ในเรื่องของโซเชียลนะครับยิ่งในยุคของโควิดนะครับบางวงอาจจะถึงขั้นต้อง ยุบหายออกไปจากวงการ นะครับยิ่งสถานการณ์แบบนี้แต่บอยสามารถที่จะ อยู่ในเส้นทางนี้และที่สำคัญนะครับบอยสามารถที่จะนำหมอลำใจเกินร้อยขึ้นมาอยู่ในแนวหน้านะครับต้นๆของวงการหมอลำได้นี่สุดยอดจริงๆนะครับ แอดมินก็ติดตามบอยมาตลอดนะครับ ตั้งแต่บอยออกมาจากระเบียบนะครับออกมาใหม่ๆนะครับมาตั้งวงบอยก็เคยมาแสดงนะครับแถวบ้านแอดมิน 2-3 งานก็ดูนะครับ ถือว่าพัฒนามาเรื่อยๆนะครับแต่กว่าจะมาถึงจุดนี้นะครับก็หนักเหมือนกัน นี่ก็ยอมรับนะครับวิสัยทัศน์ยอมรับการทำงานของบอย ที่สามารถที่จะ นำ ใจเกินร้อยขึ้นมาได้นะครับนำปัจจัยต่างๆนำ โซเชียลนะครับเข้ามา บอยนะครับเป็นวงแรกๆนะครับที่ทำไลฟ์กลุ่มปิดนะครับ ที่สามารถที่จะจับกระแสตรงจุดนี้บอยมีทั้งห้องอัด บอยมีทั้งสตูนะครับ บอย active ตลอดไม่ยอมที่จะให้ตัวเองนะครับหลุดจากกระแส ไม่ยอมที่จะให้ตัวเองนะครับเงียบ มีกระแสตลอดใน โซเชียลนะครับดังนั้นการที่มีกระแสตลอดก็ทำให้ทุกคนอยากรู้จักทุกคนรู้จักในตัวตนของบอยศิริชัยทุกคนรู้จักใจเกินร้อย ทำให้ใจเกินร้อยนะครับสามารถที่จะเบียดหลายๆวงนะครับ ไม่สามารถที่จะเอ่ยชื่อได้นะครับ ว่าเป็นวงอะไรนะครับหรือว่ากี่วงแต่ยอมรับว่าบอย เป็นหนึ่งในวงที่ ตั้งมาไม่นานนะครับ แค่ 5-6 ปีเนี่ยสามารถที่จะขึ้นมายืนอยู่ในแนวหน้า แอดมินไม่ได้พูดว่าอันดับหนึ่งหรืออะไรนะครับแต่แนวหน้าต้นๆของวงการหมอลำได้ ถือว่าฝีมือการบริหารงานของบอยนี่ ไม่ธรรมดานะครับสุดยอดมาก สุดยอดจริงๆไม่ต้องพูดถึงนะครับเปิดวงสถานที่อื่นเปิดไม่ได้เล่นไม่ได้นะครับบอยสามารถที่จะ connection นะครับสามารถที่จะพูดคุยนะครับให้โนนสแบงเนี่ย กันทรวิชัยสามารถที่จะเล่นได้นะครับ ถือว่า connection ตรงจุดนี้ไม่ธรรมดาสำหรับบอยศิริชัย ดังนั้นนะครับ ใครที่ยังไม่เคยชมหมอลำใจเกินร้อยก็ ลองนะครับลองเปิดใจและหาโอกาสนะครับเข้าไปดูไปชมนะครับด้านหน้าเวทีแสดงสดหรือว่าจะเป็นกลุ่มปิดของหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ลองเปิดใจดูนะครับแต่แอดมินบอกว่า บอย ปรับนะครับปรับเปลี่ยนตลอดเวลานะครับพร้อมที่จะ ทันสมัยนะครับพร้อมที่จะปรับรูปแบบ ให้อยู่ในกระแสให้ถูกใจ แฟนหมอลำมากที่สุด เป็นกำลังใจให้บอยศิริชัยนะครับ จากเมืองกตักศิลานะครับมหาสารคามอีกหนึ่งวง เป็นวงหมอลำบ้านเดียวกันกับแอดมินนะครับจังหวัดมหาสารคาม เป็นวง ที่โตเร็วมากนะครับ 5-6 ปีโตมาอยู่ในลำดับต้นๆ นะครับและ จับฉวยโอกาส สถานการณ์โควิดนะครับ สามารถที่จะมาทำกลุ่มปิดนะครับงานที่ออกได้ก็สามารถที่บริหารนะครับให้อยู่ได้ ฝีมือของหนุ่มน้อยนะครับไม่น้อยแล้วแหละนะครับของหนุ่มคนนี้ ถือว่าไม่ธรรมดาในเรื่องของการบริหาร สุดยอดมากนะครับฝากแฟนคลับติดตามด้วยแล้วกันบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อย ที่ทุกวันนี้ขึ้นมายืนในแนวหน้าอย่างเต็มตัวของวงการหมอลำแอดมินเชื่อแบบนี้นะครับ ด้วยผลงานต่างๆแฟนคลับหมอลำมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับแฟนคลับช่องก็แสดงความคิดเห็นได้ ใต้คลิปนะครับกับประเด็นนี้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินด้วยนะครับข่าวสารสาระดีประเด็นดีๆนะครับมาพูดคุยกันของวงการหมอลำสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ
บอยศิริชัยออนทัวร์กรุงเทพรอบนี้ 4 ทุ่มประกาศออกไม่ขออนุญาตปรับสคริปต์ด้วยครับ ตัดตลกออก เลิศ4 ทุ่มมายืนเรียงหน้ากระดานเตยตั้งแต่4 ทุ่มฮอดเที่ยงคืน10 10 10